นิทานเสริมบัญชีคำพื้นฐาน ชุดนิทานจากดวงจันทร์ เล่มหนึ่ง โดยตังหวาย เรื่องกระเป๋าของไพลหอม ไพลหอมเป็นเด็กหญิงที่มีนิสัยเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ว่าจะอยากได้อะไร เธอจะเรียกร้องให้แม่ทำตามใจเธอทุกอย่าง หากแม่ไม่ทำตามใจ เธอจะทำหน้างอ ไม่ฟังคำที่แม่พูด หรือทำตามกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้น ครอบครัวของไพลหอมมีฐานะปานกลาง พ่อของเธอไปทำงานบริษัทในเมืองหลวง และส่งเงินมาให้แม่กับไพลหอมใช้จ่ายไม่เคยขาด นานหลายหลายเดือน พ่อถึงจะกลับมาเยี่ยมบ้านสักครั้งหนึ่ง แม่รักและทะนุถนอมไพลหอมมาก พยายามเลี้ยงลูกให้สุขสบายที่สุด ทำให้ไพลหอมยังอาบน้ำ แปรงฟัน แต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตัวเองไม่เป็น ทั้งที่อยู่ชั้นป หนึ่งแล้ว นอกจากนี้ ไพลหอมยังชอบขอให้แม่ซื้อสิ่งของเครื่องใช้ตามใจเธอ ทั้งเสื้อผ้า กางเกง รองเท้านักเรียน นาฬิกา กระเป๋า ทั้งหมดต้องเป็นลายการ์ตูนจากภาพยนตร์ที่เธอชื่นชอบ แล้วยังต้องเปลี่ยนใหม่อยู่เรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครจากภาพยนตร์เรื่องไหนจะเป็นที่สนใจของเธอและเพื่อนๆ วันหนึ่ง แม่ของไพลหอมดูมีสีหน้ากังวล แม่บอกกับไพลหอมว่า พ่อโทรศัพท์มาบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี งานของพ่อก็มีน้อยลง ไม่รู้ว่าจะถูกเลิกจ้างตอนไหน พ่อจึงส่งเงินมาให้แม่กับไพลหอมได้น้อยกว่าปกติ คงต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด ไพลหอมฟังแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเศรษฐกิจคืออะไร เกี่ยวข้องกับเธออย่างไร รู้แต่ว่าตอนนี้เธออยากได้กระเป๋าใบใหม่สีชมพูลายเจ้าหญิงที่สวมชุดพองฟูสีชมพู เพราะเพื่อนในห้องเรียนคนหนึ่งเพิ่งเอามาอวดเธอในวันนี้ มันช่างสวยงามติดตาติดใจ เธอคิดในใจว่าจะต้องเป็นเจ้าของกระเป๋าแบบนี้ให้ได้ แม่คะ หนูอยากได้กระเป๋าลายเจ้าหญิงสีชมพู คุณน้ำใสเพื่อนของลูก เขาก็มีแบบนี้ ไพลหอมพูดกับแม่ในเย็นวันหนึ่ง คนเก่งของแม่ รอก่อนได้ไหมจ๊ะ ตอนนี้เราไม่ค่อยมีเงิน แม่พูดเบาๆ ไพลหอมหน้าคว่ำ หนูบอกเพื่อนๆไปแล้วค่ะ ว่าหนูต้องมีกระเป๋าแบบนี้ ถ้าไม่มีเพื่อนๆก็จะไม่คบกับหนู คุณน้ำใสมีได้ แล้วทำไมหนูจะมีไม่ได้ล่ะคะ โหลูก ก็ที่บ้านคุณน้ำใส พ่อแม่เขารวยนี่จ๊ะ แล้วทำไมเราจะไม่รวยคะ พ่อไปทำงานส่งเงินมาให้ทุกเดือน ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะลูก เศรษฐกิจไม่ดี บริษัทพ่อไม่ค่อยมีงาน งานนอกเวลาก็ไม่มี เงินก็เลยได้น้อยลง แม่พยายามอธิบาย ก็ให้พ่อย้ายที่ทำงานสิคะ ไปทำบริษัทที่ได้เงินเยอะๆ จะได้ส่งเงินมาให้แม่กับหนู ย้ายไม่ได้หรอกลูก เศรษฐกิจบ้านเมืองไม่ดี งานก็หายาก ถ้าออกจากงานที่ทำ งานนี้พ่อคงตกงาน โน่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ แม่กับพ่อไม่รักหนู ไม่ทันที่แม่จะได้อธิบาย ไพลหอมก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น วิ่งขึ้นบันไดไปนอนบนเตียงนอน และไม่คุยกับแม่อีกเลยจนถึงเช้า วันรุ่งขึ้น แม่กำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว ไพลหอมตั้งใจประชดด้วยการไม่ไปโรงเรียน นางฟ้าประจำตัวของเธอ ได้เห็นพฤติกรรมเหลวไหลของไพลหอม จึงคิดจะดัดนิสัยเธอ นางฟ้าได้แปลงกายเป็นแม่ค้าขายกระเป๋าแบบที่ไพลหอมอยากได้ ซื้อกระเป๋าสวยๆ ไว้ใส่สมุดหนังสือไปโรงเรียนไหมจ้าหนู หนูอยากได้มากเลยค่ะ แต่แม่บอกว่าไม่มีเงิน เด็กหญิงพูด พลางเข้าไปลูบคลำกระเป๋า อะไรนะ ไม่มีเงินหรือ นั่นไม่ใช่ปัญหาหรอก เพราะกระเป๋าใบนี้ไม่ต้องใช้เงินซื้อ เพียงแต่ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนนิดหน่อย ใช้อะไรแลกก็ได้หรือคะ ไพลหอมถามอย่างตื่นเต้น อย่างนั้นสิ นางฟ้าจำแลงบอก แล้วต้องใช้อะไรแลกล่ะคะ ไพลหอมถาม กระเป๋าสวยๆ พิเศษพิเศษอย่างนี้ แลกกับแม่ของหนูเป็นอย่างไร นางฟ้าแม่ค้าพูด แม่ แม่หรือคะ แต่หนูไม่คิดว่าจะ ลังเลหรือจ๊ะ ไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ มีเด็กอื่นๆอีกเยอะแยะที่พร้อมจะเอาแม่มาแลกกับกระเป๋าสวยๆแบบนี้ ฉันไปล่ะ นางฟ้าทำท่าจะเดินหนี ทำให้ไพลหอมรีบตัดสินใจ เพราะกลัวพลาดโอกาสดีๆ ตกลงค่ะ หนูยอมแลกกระเป๋ากับแม่ ไพลหอมได้รับกระเป๋าใบสวยมาสมใจ แลกกับการที่ไม่มีแม่ของเธออยู่ในบ้าน ซึ่งไพลหอมคิดว่าก็ดีเหมือนกัน เพราะพักหลังๆมานี้ แม่ก็ไม่ค่อยจะตามใจเธอเหมือนเมื่อก่อน ไพลหอมจัดกระเป๋าอย่างเร่งรีบ เพราะอยากไปอวดกระเป๋ากับเพื่อนๆ โดยลืมไปว่าต้องอาบน้ำก่อน เพราะไม่มีแม่คอยเตือน เธอไปดูที่โต๊ะกับข้าว มันว่างเปล่า เพราะแม่ยังทำกับข้าวไม่เสร็จ เป็นอันว่าเช้านี้ไพลหอมต้องกินข้าวคลุกเกลือรสชาติเค็มปี๋ แต่ยังโชคดีที่เมื่อคืนแม่รีดผ้าให้แล้ว ไพลหอมปลุกปล้ำกับการขัดกระดุมเสื้อเป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง ลงเอยด้วยเสื้อเสียกระดุมเม็ดบนสุดไปหนึ่งเม็ด ส่วนเธอเล็บฉีกเจ็บจนน้ำตาไหล แถมขัดกระดุมไม่ตรงรัง กว่าจะไปโรงเรียนก็สายมาก วันนั้นทุกคนที่เห็นไพลหอมเดินไปโรงเรียน ต่างก็ร้องทักว่า ทำไมขัดกระดุมไม่ตรงรัง สาบเสื้อเธอโป่งจนเห็นพุงแน่ ผมเผ้ากระเซอะกระเซิง หน้าตามอมแมมเหมือนไม่ได้อาบน้ำล้างหน้า บางคนถามว่า เมื่อเช้าหนูได้แปรงฟันไหม ไม่มีใครมองเห็น หรือถามถึงกระเป๋าใบใหม่แสนสวยของเธอแม้แต่คนเดียว ที่โรงเรียนเพื่อนๆแค่มาทักทาย ถามเธอว่า มาแล้วหรือ จากนั้นก็วิ่งไปเล่นกับคนอื่นๆ พอไพลหอมเดินตามไป เพื่อนก็ทำท่าเอามือปิดจมูก แล้วโบกมือไล่ให้เธอไปเล่นที่อื่น วันนั้นไพลหอมรู้สึกขัดใจเป็นที่สุด ที่เพื่อนๆไม่ได้สนใจกระเป๋าของเธอ แม้แต่คุณครูก็ไม่รู้ว่าเธอมีกระเป๋าใหม่ แถมยังบอกให้เธอไปส่องกระจก ล้างหน้าหวีผมให้เรียบร้อย เย็นวันนั้น ไพลหอมกลับจากโรงเรียน เธอตรงเข้าไปที่โต๊ะกับข้าวเป็นอันดับแรก เพราะปกติหลังเลิกเรียน แม่มักจะมีขนมหวาน หรือผลไม้เช่น สับปะรด เงาะ หรือส้ม ใส่จานวางไว้ที่โต๊ะกับข้าว ให้เธอเลือกหยิบรับประทานได้ตามใจชอบ ตอนนี้มันว่างเปล่า เงินค่าขนมประจำวันถูกใช้ไปหมดแล้ว ข้าวที่หุงไว้ก็บูดและมีมดขึ้น เธออยากกินไข่พะโล้กับผัดคะน้า แต่ทำไม่เป็น ยิ่งมืด บรรยากาศภายในบ้านยิ่งวังเวง ไพลหอมรู้สึกกลัวจนใจสั่นสะท้าน เธอนอนพลิกกระสับกระส่ายไปมา รู้สึกคันยุบยิบไปทั่วทั้งตัว เพราะยังไม่ได้อาบน้ำ จนในที่สุดทนไม่ไหว ต้องลุกไปอาบน้ำด้วยตัวเองอย่างลวกๆ ก่อนจะกลับมาล้มตัวลงนอนอย่างโรยแรง เช้าวันใหม่ ไพลหอมรู้สึกหิวจนแสบท้อง เธอควานหาเงินในกระป๋องที่แม่เคยวางไว้ให้เป็นประจำ แต่มันหมดไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน เธอไม่มีเงินไปโรงเรียน เสื้อผ้ายังไม่ได้รีด ข้าวไม่ได้กิน น้ำยังไม่ได้อาบ ไพลหอมมองไปที่กระเป๋าสีชมพูของเธอ ชุดของเจ้าหญิงน้อยดูเปล่งประกายกว่าเมื่อวาน หนำซ้ำ เจ้าหญิงก็ดูเหมือนจะยิ้มเยาะเบ้ปากเหยียดหยามเธออีกด้วย ไพลหอมน้ำตาไหล เธอโยนกระเป๋าไว้มุมห้อง แล้วร้องเรียกหาแม่ด้วยความรู้สึกเสียใจอย่างที่สุด แม่จ๋า หนูผิดไปแล้ว แม่กลับมาหาหนูเถอะนะคะ หนูไม่เอาอะไรแล้ว ไม่อยากได้กระเป๋า ไม่อยากได้อะไรทั้งนั้น ขอเพียงให้แม่กลับมาอยู่กับหนู แล้วหนูจะไม่ดื้อ ไม่ซน หนูจะเชื่อฟัง ไม่เกเร จะประหยัดอดออม ไม่ทำให้แม่เสียใจอีกแล้ว หนูสำนึกผิดแล้ว มีเสียงกระดิ่งรถเข็นดังมาจากหน้าบ้าน ไพลหอมรีบวิ่งออกมาดูอย่างรวดเร็ว นางฟ้าแม่ค้าคนเดิมกลับมาอีกครั้ง หนูพูดจริงหรือเปล่า จริงๆค่ะ หนูสัญญา หนูไม่เอาแล้วกระเป๋า คุณเอากลับไปคืนได้ไหมคะ ขอแม่หนูคืน ได้โปรดเถอะค่ะ ไพลหอมพูดพลางสะอื้น แต่ของซื้อของขายมันต้องมีกำไรนะจ๊ะ นางฟ้ายังคงทดสอบไพลหอมต่อ คุณจะให้หนูทำอะไร บอกมาเลยค่ะ หนูยินดีทำทุกอย่าง นางฟ้าแม่ค้ายื่นกระปุกออมสินให้เธอหนึ่งใบ แล้วบอกให้ไพลหอมเก็บเงินให้ได้เต็มกระปุก เมื่อเต็มแล้ว นางฟ้าจะมารับคืน ถือเป็นค่ากระเป๋า ไม่อย่างนั้นจะพาแม่ของเธอหนีไป ไม่ให้กลับมาอีกเลย หลังจากนั้น นางฟ้าก็รับกระเป๋าคืนและเดินออกจากบ้านไพลหอมไป ส่วนแม่ของเธอก็เดินออกมาจากห้องครัว ไพลหอม มาทานข้าวก่อนลูก เดี๋ยวแม่พาไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ ไพลหอมรู้สึกแปลกใจมาก ที่แม่พูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนแม่ไม่ได้หายไปไหน ยังคงทำกับข้าวอยู่ในครัว แล้วก็เดินออกมา แต่ตัวเธอกลับผ่านเหตุการณ์แย่ๆมาถึงสองวัน ไพลหอมวิ่งเข้ามากอดแม่ ขอบคุณมากค่ะแม่ แต่วันนี้หนูจะอาบน้ำแต่งตัวเอง ไพลหอมพูด แม่มองไพลหอมอย่างประหลาดใจ แต่สายตาชื่นชมลูกอย่างมาก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไพลหอมก็เป็นเด็กดี เชื่อฟังคำบอกสอนของแม่ มีเหตุผล ไม่เอาแต่ใจ เธอแบ่งเงินค่าขนมหยอดกระปุกออมสินทุกวัน นอกจากนี้ เธอยังชวนแม่ทำขนมไปขายที่ตลาด โดยมีเธอเป็นลูกมือและผู้ช่วยขาย เพื่อนบ้านเอ็นดูที่ไพลหอมรู้จักช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน จึงช่วยอุดหนุนเธอกับแม่ ไพลหอมมีเงินมากขึ้น เธอก็ยิ่งหยอดกระปุกมากขึ้นเพื่อให้เต็มเร็วๆ จะได้ใช้หนี้ค่ากระเป๋าให้หมด แต่จนกระปุกเต็มแล้วสามใบ แม่ค้าคนนั้นก็ยังไม่กลับมา แม่จึงพาไพลหอมนำเงินไปฝากธนาคารไว้ ผ่านมาหนึ่งปี จำนวนเงินในธนาคารของไพลหอมก็มีเพิ่มมากขึ้น เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ไพลหอมกำลังถูบ้านอยู่ เสียงกระดิ่งรถเข็นที่คุ้นเคยก็ดังมาจากหน้าบ้าน ไพลหอมอยู่ไหมหนู ไพลหอมรีบวิ่งมาต้อนรับ เธอบอกให้แม่ค้ารอสักครู่ เธอกับแม่จะไปถอนเงินมาให้ แต่แม่ค้าบอกว่ายกเงินจำนวนนั้นให้กับไพลหอมสำหรับเป็นทุนการศึกษา เพราะเธอมีลูกค้ารายใหม่แล้ว ไพลหอมไหว้ขอบคุณด้วยความนอบน้อม เธอชำเลืองมองที่กระเป๋าใบสีชมพูลายเจ้าหญิงน้อยที่เธอเคยเป็นเจ้าของ ถ้าตาไม่ฝาด เจ้าหญิงกำลังยิ้มและยกนิ้วโป้งให้กับเธอก่อนจะโบกมือลา คำพื้นฐาน เงาะ กิน ทาน เค็ม เก็บ เงิน คุย ค่ำ เกเร กางเกง บันได คะน้า นาฬิกา สับปะรด กลัว เกลือ ครู ครัว กระจก กระดุม กระดิ่ง